สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดต สถานการณ์แถวโซนนี้กันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ร้านค้าต่างๆนะเขาเริ่มปรับตัวมาเป็น food truck กันค่อนข้างเยอะนะเนี่ยอันนี้เป็นแถวบ้านเลยนะครับ มาเป็น food truck ทั้งนั้นนะครับ รถรถแนวนี้ขายดีมากเลยนะ รถที่เป็นแนวดัดแปลงมา food truck ได้เนี่ยนะครับ กระบะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขายดีมากเลยนะครับเนี่ยดัดแปลงเป็น food truck นะครับ เขาไม่ค่อยเปิดในตลาดแล้ว เพราะว่ามันนะสถานการณ์โควิดนะนี่เป็น food truck กันหมดแล้วเห็นไหมกระบะซูซูกิแครี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็น food truck กันหมดนะครับ แล้วขายได้ราคาด้วยนะ ไม่ได้ราคาแบบยี่สิบสามสิบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นราคาสี่ห้าสิบ up หกสิบ up นะ อันนี้เป็นขนมครัวซองแถวพระรามห้านะครับรสชาติอร่อยดีเหมือนกันนะ ราคาก็เริ่มตั้งแต่สามสี่สิบบาทหกสิบบาทนะครับ มีหลายรูปแบบมีหลายไส้นะ แถวพระรามห้าไปกินกันได้นะครับ อันนี้ก็มาอัปเดต ห้าง paseo กาญจนาภิเษกนะครับ ก็คงคล้ายๆทุกห้างนะครับ เพราะว่าคนเดินน้อยนะ ไม่เยอะมาก อันนี้เป็นช่วง สี่ห้าโมงนะนะครับเซนเซนก็คนไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพวกเราก็ค่อนข้างจะคิดถึงการนั่งกินที่ร้านพอสมควรนะ ผมก็คิดถึงด้วยนะนี่ปลาปลาปลาไม่ค่อยอยู่เลยฮะปลาไม่ค่อยมีเลยนะครับปลาเขาจับไปไว้ไหนไม่รู้นะปลาน้อยลงนะครับครับเนี่ยร้านค้าต่างๆ ที่ paseo ก็มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับตอนแรกก็ว่าจะนั่งกินเหมือนกันนะ ก็คงไม่ได้นั่งหรอกนะครับก็คงซื้อกลับมากินบ้านเหมือนเดิมนะ ถึงแม้ว่าจะมีการเปิด กิจการบางอย่างให้เริ่มดำเนินการได้นะพรุ่งพรุ่งนี้รู้สึกว่าจะมีการเปิดธุรกิจพวกอะไรนะ พวกนวดหน้านวดเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสริมสวยทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ แต่ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ ช่วงนี้ผมว่ามันยังไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ อาหารมันก็ ช่วงนี้ร้านอาหารก็ ซบๆนะ ปรับต้องปรับตัวกันนะครับ ปลาไม่มีเลยอ่ะ เขาเอาย้ายไปไว้ไหนไม่รู้นะ นะครับ นะครับ พยายามจะหาหาถ่ายปลานะ มีอยู่สองสามตัว นะ มันก็คนไม่ค่อยเดินนะ โล่ง คนโล่งพอสมควร นะ ก็ ก็เหมือนเหมือนกับทุกห้างนะ อ้าว เจอปลาแล้ว สามสี่ตัว ดีใจ <laughs> อ่า นี่ นี่ก็ได้ ซื้อ กับข้าวไปกินบ้านเหมือนเดิม นะจ๊ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ